มาดูวิธีการแก้ปัญหาไดร์ C เต็มนะครับ ถ้าดูจากรูปก็คือตอนนี้ไดร์ C ก็คือเริ่มเต็มแล้วนะครับ ก็คือเริ่มสีแดงแล้ว แล้วก็ส่วนไดร์ D เนี่ย ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยจะรวมไอ้เจ้าไดร์ D เนี่ยเข้าไปที่ไดร์ C เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่นะครับ เนื่องจากใกล้เต็มละ บางคนบางท่านอาจจะมองว่าก็ง่ายมากนะครับผม ก็การรวมไดร์ก็คือมันง่ายแหละ แต่ว่า มันก็จะมี Windows บางเวอร์ชันนะครับผม บางบิวประมาณนี้ ผมจำไม่ได้ว่าบิวไหน แต่ว่าเคยไปอ่านเจอใน ฟอรัมของฝรั่งคร่าวๆนะครับ ก็คือ เขาจะแบ่งได้เป็นประมาณนี้ครับผม ก็คือเริ่มจาก System เอ็ม เอส อาร์ Windows แล้วก็ Recovery ทีนี้ ที่บอกว่าง่ายมากก็คือ ถ้าเกิดมันมันมีการแบ่งได้เป็นอย่างนี้นะครับผมมันเราจะรวมไดร์ D ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย จะมารวมกับไดร์ C ที่เป็น Windows ไม่ได้นะครับ เนื่องจากติดไอ้เจ้า Windows Recovery เนี่ย แต่ว่าล่าสุดก็คือทาง Microsoft ได้มีการแก้ไขแล้วนะครับผมก็คือการ การแบ่ง partition layout แบบนี้ก็คือมันมัน มันมันเป็นบั๊กว่างั้นเถอะนะครับ ก็คือเขาก็คือออกมาออกมาแตงออกมาขอบคุณทาง Microsoft แล้วนะครับ ว่าเออ สามารถแก้ไขได้นะครับผมออก ออกบิวใหม่มาเวอร์ชันใหม่มาคือดีแล้วนะครับ ถ้าเกิดดูตามรูปนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเนี่ยครับผมได C ได D แล้วก็ได E นะครับ เราจะรวมได D มาที่ได C แต่ก็ติดตรงไดที่เป็น Recovery ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดให้เห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับผม มันก็จะเนี่ยครับ ไอ้ตรงไดที่เป็น Recovery เนี่ยมันมันจะไม่สามารถคลิกขวาเพื่อลบหรือว่า delete อะไรนี่ไม่ได้นะครับผม โดยปกติเรา เราจะ delete ตรงนี้แล้วก็ delete อ่าได D นะครับผม จากนั้นก็ถึงจะ ได C ถึงจะรวมพวกนี้เข้ามาได้นะครับผม โดยปกติก็คือจะรวมจาก หลังมาหน้านะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพเข้าไปอีกนะครับผม ผมก็จะ ให้ดูในส่วนของ VMware นะครับผม ซึ่งซึ่งเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูว่าการรวมได้ก็คือ การรวมได้ก็คือต้องดึงจากหลังมาหน้านะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูว่ารวมยังไง ปกติถ้าเกิดมีได้เปล่าๆนะครับผม เราก็จะคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ Extend Volume กด next กด next นะครับ กด finish อ่า ทีนี้มันก็จะรวมได้ให้นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะคลิกขวาเพื่อลบเหมือนอย่างนี้นะครับผม ปกติเราจะสามารถลบแล้วก็ ดึงเข้าไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดเป็น Windows Build ที่ Build Build ที่ออกมาตอนเดือนเมษายนของปี สองพันสิบเก้า นะครับผมมันจะเกิดปัญหาก็คือประมาณนี้หรือ เท่าที่เจอก็คือจะเป็น น่าจะเป็นพวก Notebook ที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับผมก็คือพวก Notebook ที่มี Windows มาจากโรงงานอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่า จะ ทำให้ดูว่าถ้าแล้วถ้าเกิดเจอแบบนี้แล้วเราจะแก้ยังไงนะครับ อันดับแรกเรา จะทำการย้ายไอ้เจ้า Recovery นะครับมาไว้ฝั่งหลังสุดนะครับเพื่อที่จะ ลบย้ายเสร็จแล้วค่อยลบแล้วก็มาลบไอ้ตัวไดดีเพื่อที่จะดึงเข้าไดซีนะครับ ทีนี้วิธีการย้ายนะครับผมย้ายไอ้เจ้า ได ห้าร้อยเนี่ยอันดับแรกเรา sync ก่อนครับผม คลิกขวาที่ไดดีครับ เลือกที่ sync volume sync volume ก็ใส่ไปสักห้าร้อยนะครับ ใส่ไปห้าสักห้าร้อยแล้วกด sync กด sync เสร็จแล้วก็เลือกที่ new volume กด next กด next ครับ กดไดเลือกไดให้มันอาจจะเป็นได R นะครับเลือกเป็นได R ตั้งชื่อว่าเป็นได Recovery กด next นะครับผมกด finish อ่าเราก็จะได้ไดเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งไดชื่อว่าได R ได Recovery ทีนี้ เราก็จะดึงไอ้ไฟล์ Recovery ที่อยู่ในไดไดนี้นะครับผมเพื่อที่จะมาใส่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ลบนี่ลบนี่แล้วก็รวมสองตัวเนี้ยเข้าไปที่ได C ตรงนี้นะครับ วิธีการรวมนะครับวิธีการโยนไฟล์ไอโยนไฟล์จากไดนี้มาได ได R เนี่ยก็คือ ให้เราเข้าไปที่ Start Menu นะครับผม Start Menu แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี เสร็จแล้วให้คลิก ที่ Run as Administrator นะครับหรือถ้าใครไม่มีตรงนี้ก็สามารถคลิกขวานะครับผมคลิกขวาเลือก Run as Administrator อ่าก็จะได้หน้าต่าง Command Prompt มาประมาณนี้ ทีนี้ให้เราพิมพ์นะครับผมพิมพ์คำว่า diskpart diskpart จากนั้นก็เลือกเซลล์นะครับ เลือก sel disk ศูนย์นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็น disk หนึ่งก็คือใส่เลขหนึ่งนะครับผมกด enter sel disk ศูนย์เสร็จแล้วก็มาดู list partition นะครับ list partition ก็คือ เราก็จะ เลือกที่ partition ห้า นะครับผม เป็น partition recovery เสร็จแล้วก็ ดึงไฟล์ออกมานะครับผม โดยการพิมพ์คำสั่ง selpar ห้า นะครับ ตอนนี้เราไม่สามารถคลิกขวาได้ แล้วก็มันไม่โผล่ไดเหมือนไอ้เจ้านี้ ไอ้ไอ้พวกนี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะเพิ่มไดให้มัน โดยการพิมพ์คำสั่ง letter นะครับ เมื่อสักครู่นี้ R ใส่เป็น S แล้วกันอ่ะ เมื่อใส่เป็น S นะครับผม อ่าเราก็จะได้ได S ขึ้นมานะครับผม โดยปกติโฟลเดอร์นี้เราจะมองไม่เห็นนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนู View นะครับ View แล้วก็ folder option ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่ View View แล้วก็ไปเปิดโชว์ตรงนี้นะครับผม โชว์ Hidden File แล้วก็ โชว์ ติ๊กไอ้ตรง Hidden Protect ออกด้วยนะครับผม ติ๊กหนึ่งแล้วก็สองตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตอบ yes ครับผม ตอบโอเค เราก็จะเห็นโฟลเดอร์เนี้ยนะครับ โฟลเดอร์นี้ ให้เราทำการ Copy นะครับผม Copy ทั้งโฟลเดอร์ เสร็จแล้วเนี่ย เอาไปไว้ในไดรฟ์ R นะครับผม ไดรฟ์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ คลิกขวาเลือกวาง มาประมาณนี้นะครับผม การย้ายไฟล์ ทีนี้เมื่อย้ายไฟล์เสร็จนะครับ เราก็จะย้าย Recovery ด้วยนะครับ Recovery ก็คือ ให้เข้า ซี เอ็ม ดี อีกรอบนะครับผม พิมพ์ ซี เอ็ม ดี คลิกขวาเลือก Run as Administrator นะครับ เสร็จแล้วดู ดูว่าตอนนี้ Recovery มันอยู่ที่ Partition ห้า นะครับผม ก็คือ เราแค่ทำการย้ายไฟล์เฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ย้าย Recovery จากคำสั่งนะครับ ให้เพื่อนๆทำการนะครับผมแดกเมาส์นะครับ หรือว่าลาก เพื่อที่จะทำการ Copy ตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้เสร็จแล้วให้กด Enter เพื่อ Copy นะครับ Copy เสร็จทีนี้เราก็จะไป ปิดมันก่อนนะครับ ปิดด้วยคำสั่ง disable นะครับ ปิดด้วยคำสั่ง disable แล้วก็ไปดูผลลัพธ์ อ่า ทีนี้สถานะมันก็คือจะเป็น disable ทีนี้หลังจาก disable นะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก partition ห้า นะครับผมเป็น เป็น partition ที่ เจ็ด ก็คือ partition นี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งนะครับผม reagency set re image นะ แล้วก็ผ่านนะครับ ผ่านแล้วก็ให้คลิกขวานะครับผม เมื่อสักครู่เรา copy ไอ้ตัวนี้มานะครับ คลิกขวาเพื่อทำการวางนะครับผม เสร็จแล้ว ให้มาเปลี่ยนตรงเลขห้าเป็นเลขเจ็ดนะครับ เปลี่ยนจากเลขห้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาเป็นเลขเจ็ดตัวนี้ที่เราได้ย้ายได้ copy ไฟล์มาแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับ อ่ากด enter เสร็จแล้วทีนี้ให้พิมพ์คำสั่ง c enable นะครับ ทีนี้ก็ไปดูผลลัพธ์กัน อ่า เมื่อสักครู่ก็คือตอนแรกเป็นได้อ่าเป็น partition ที่ห้าใช่ไหมครับผม ทีนี้เราเมื่อเราย้ายเสร็จก็คือย้ายมาไว้ที่ partition ที่เจ็ด ไอหน้านี้ก็คือจะเสร็จเท่านี้นะครับผม เราสามารถที่จะปิดทิ้งได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน้านี้นะครับ วิธีการ อื่นๆนะครับผม วิธีการอื่นๆก็คือจะสังเกตเห็นว่า ห้า กับ เจ็ด นะครับผมอ่า partition type มันยังไม่ตรงกันนะครับผม ห้า ยัง ห้า เป็น recovery ส่วน ส่วน เจ็ด เนี่ยอ่ายังไม่เป็นนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนกันนะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง คำสั่งก็คือตอนนี้เราอยู่ ห้า อยู่นะครับผม เราอยู่ ห้า อยู่ เราก็คือจะไปดู สถานะของ ห้า ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง det แล้วก็ par นะครับผมกด enter คำสั่ง เพื่อดูสถานะนะครับผมว่า ห้า มันเป็นอะไรนะครับผม type เป็นอะไร แล้วก็ attribute เป็นอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะลอก สองคำสั่งเนี่ยแหละ เหมือนลอกข้อสอบนะครับผม ลอก สองคำสั่งนี้จากของ ห้า มาใส่ เจ็ด นะครับ โดยการนะครับผม ดับเบิลคลิกนะครับผม ดับเบิลคลิกเพื่อ drag เพื่อทำไฮไลท์นะครับผม เสร็จแล้วกด enter นะครับ เพื่อทำการ copy หลังจาก Copy เสร็จนะครับผมให้เรามาเลือกที่ partition ที่ เจ็ด นะครับผมพิมพ์คำว่า sel sel par เจ็ดนะครับ sel par เจ็ด แล้วก็พิมพ์คำสั่ง set id เท่ากับนะครับผมเข้ากับแล้วคลิกขวา คลิกขวาเพื่อวางนะครับผมเสร็จแล้วกด enter หลังจากนั้นก็มา copy ไอ้ตัวนี้อีกอีกอีกทีหนึ่งนะครับผม ดับเบิลคลิกแล้วก็กด enter เพื่อ copy แล้วก็ใส่คำสั่งครับผม gpt attribute นะครับ เท่ากับ คลิกขวาเพื่อวางนะครับผมกด enter ทีนี้เราก็จะไปเช็คสถานะว่า เจ็ด กับ ห้า อ่ามี file system type เหมือนกันหรือยังนะครับผม อ่า เมื่อเช็คสถานะเสร็จเรียบร้อยก็คือทั้งสองอันก็คือจะมีลักษณะคล้ายกันแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาทำการลบนะครับ ลบไอ้เจ้าหกเนี่ย เสร็จแล้วมาลบห้านะครับผม ลบห้าแล้วก็เอาห้ากับหกไปรวมสี่นะครับ หกนี่เป็นไดดีส่วนห้าเป็น Recovery แล้วก็ส่วนสี่นี่เป็นไดซีนะครับผม ด้วยการพิมพ์คำสั่งนะครับ sel par หก sel par หกก็คือ select partition ที่หกนะครับ กด enter นะครับผม กด enter จากนั้น พิมพ์คำสั่งนะครับผมคำว่า del นะครับผม par ก็คือ delete partition นะครับ กด enter อ่า ทีนี้เมื่อ delete partition ที่หกนะครับผม เราก็จะไป delete partition ที่ห้านะครับ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง sel par ห้านะครับผม select partition ที่ห้ากด enter นะครับผม ทีนี้กด delete นะครับผม delete par แล้วก็ตามด้วยคำว่า overwrite นะครับผม overwrite ก็คือบังคับลบนั่นแหละ เนื่องจาก partition ที่ห้านี่เป็น recovery นะครับผม เป็นมีสถานะเป็นพวก จี พี ที attribute เป็นมี มีพวก ไอ ดี นะครับผม ก็คือมีสองตัวเนี้ย มันจะลบธรรมดาไม่ได้ ต้องเติมคำสั่ง overwrite เข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วกด enter นะครับ อ่า เมื่อเลือกนะครับผม เมื่อ sel par หกนะครับผม เสร็จแล้วลบ par หก sel par ห้านะครับผม เสร็จแล้วลบ par ห้า ทีนี้เราก็จะไป sel par สี่นะครับผม ก็คือ select partition สี่ กด enter นะครับผม sel par สี่ก็คือ select partition สี่ก็คือ partition ที่เป็นได C นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์คำสั่งนะครับผมคำว่า extend กด enter นะครับผม ทีนี้เราก็จะไปดูผลลัพธ์กันนะครับผมว่าไอ้ที่เราทำเมื่อสักครู่นะใช้ได้ไหมนะครับ อ่านะครับผม จากเมื่อสักครู่นี่ที่ว่าคลิกขวาตรง Recovery ไม่ได้นะครับผม แล้วก็รวมไดได D เข้าได C ไม่ได้นะครับ ก็จะวิธีการก็คือจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อเสร็จจากคำสั่งนี้แล้วครับผมที่เหลือก็คือให้เราออกจากคำสั่งนี้เลยด้วยการพิมพ์ exit นะครับ กด enter แล้วก็ exit อีกรอบนะที่เหลือก็ครับผมที่เหลือก็แค่ไปปิดนะครับ ปิดโฟลเดอร์ option ที่เราเปิดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมติ๊กปิดครับส่วนไอ้เจ้า R นี่นะครับผมไอ้เจ้า R กับ S เนี่ย จริงๆ เมื่อสักครู่เราเราต้องลบไอ้เจ้า R ออกก่อนด้วยนะครับผมส่วนไอ้เจ้า S เนี่ยเมื่อ restart แล้วเดี๋ยวมันก็จะลบของมันเอง เราจะเข้าไปลบ R นะครับผม ลบ R ก็คือเข้า ซี เอ็ม ดี อีกรอบนะครับผมเข้า run as admin พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ diskpart sel disk ศูนย์นะครับ diskpart ไอ้เจ้า R ก็คือเจ็ดเนี่ยครับผม ก็คือ sel par เจ็ดเสร็จแล้วก็คือพิมพ์ remove exit นะครับ อ่า ทีนี้ไอ้ไอ้เจ้า R ก็คือจะหายไปแล้วนะครับผม ทีนี้ส่วนไอ้เจ้า S เนี่ย ปล่อยมันนะครับผม ปล่อยมันทีนี้เราเราจะไป restart แล้วก็ดูว่า S จะหายไปไหมนะครับผม แล้วก็ restart เพื่อดูว่า Recovery นี่ใช้งานได้จริงไหมนะครับผม ด้วยการเข้าที่ Start เมนูก็ได้ครับผม Start Menu Setting Update and Security มาที่ Recovery นะครับ แล้วก็มาที่ Advanced Startup เลือก Restart Now เข้ามาที่ Troubleshoot นะครับผมเพื่อดูว่าไอ้ Recovery ที่เราย้ายมาเมื่อสักครู่เนี่ยใช้งานได้ไหมนะครับผมมาที่ Troubleshoot ครับ ถ้าเกิดครั้งแรกยังใช้งานไม่ได้แบบนี้นะครับผม ให้ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องหรือ restart เครื่องก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วก็คือเปิดใหม่ ถ้าเกิดในกรณีที่ มีทั้งได D แล้วก็ได E นะครับผมก็คือ เพื่อนๆก็พิมพ์คำสั่ง list par แล้วก็ดูว่า partition ที่เป็น E มันอยู่ที่ partition เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะนับไปก็คือ ปกติก็จะเคยก็คือจะมีหนึ่งนะครับผมหนึ่งก็คือ อันนี้นะครับผมหรือแล้วก็สอง สองนี่จะเป็น เอ็ม เอส อาร์ ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็สามนะครับผมสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับผมมันก็จะอยู่ที่เจ็ด ถ้าเกิดเรา sync ไปอีกอันนึงนะครับผม sync volume อีกอันนึงก็คือจะอยู่ที่แปด นะครับ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะครับผมจริงๆมันจะมี partition หนึ่งที่เขียนว่า เอ็ม เอส อาร์ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง command เราถึงจะมองเห็นนะครับ อ๋อ R ยังกลับมาอยู่ R อยู่ที่ห้านะครับ แล้วก็ Recovery ใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปลบ R ก่อน อ่าฮะทีนี้ R ก็จะหายไปแล้วนะครับผมแล้วก็ เราก็จะออกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็ลอง restart restart เข้าไปดู เข้าไปดูว่า Recovery ใช้งานได้หรือยังครับ restart เข้ามาแล้วก็เข้า Troubleshoot นะครับผม ถ้ายังแบบนี้นะครับ ถ้ายังแบบนี้โดยปกติถ้าเกิด มีการ เดี๋ยวนะ ปกติมันต้องใช้ได้แล้วนะ อ๋อ เดี๋ยวขอเข้าอีกรอบนะครับผม อืม อันนี้ เหมือนเหมือนจะ มีอะไรผิดพลาดไปนิดหน่อยนะครับผม น่าจะต้องแก้ไขนิดหน่อยเอาเป็นว่า วิธีการรวมรวมไดก็คือจะประมาณนี้นะครับผมส่วนวิธีการแก้แก้ได Recovery ที่ว่ายังโผล่มาทุกครั้งที่เปิดเครื่องนี้เดี๋ยวผม เขียนรายละเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปดีกว่านะครับผมว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับผมวิธีแก้คือยังไงนะครับ ก็คือสรุปโดยรวมก็คือจะประมาณนี้นะครับ วิธีการรวมได D เข้ากับได C นะครับผม สุดท้ายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับผม ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ